สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพย์ธัญญาตุกเพชร รหัสนิสิต 621081073 นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับกระบวนการตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะคะ กระบวนการตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ย ผู้มีสิทธิเสนอนะคะ แบ่งออกเป็น 2 ฝ่ายด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 คณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีโดยข้อเสนอแนะของศาลฎีกา ศาลรัฐธรรมนูญ หรือองค์กรอิสระ องค์กรอิสระนะคะ ก็คือองค์กรของรัฐที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างอิสระโดยปราศจากการแทรกแซงจากรัฐอื่น องค์กรอิสระนี้นะคะ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 เนี่ย ประกอบด้วย 1 นะคะ ก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง 2 ผู้ตรวจการแผ่นดิน 3 คณะกรรมการป้องกันปราบปรามทุจริตแห่งชาติ 4 คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน 5 คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะคะ ผู้มีสิทธิเสนอฝ่ายที่ 2 นะคะ ก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ต้องมีไม่น้อยกว่า 1 ใน 10 ของสมาชิกทั้งหมด เมื่อ 2 ฝ่ายนี้เสนอต่อรัฐสภานะคะ รัฐสภาก็จะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ให้แล้วเสร็จภายในเวลา 180 วัน แต่หากว่าไม่แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ก็ให้ถือว่ารัฐสภาเนี่ยให้ความเห็นชอบตามมาตรา 132 วรรค 1 มาตรา 132 นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 วาระด้วยกันนะคะ ก็คือวาระที่ 1 นะคะ รัฐสภาเนี่ยก็จะลงมติว่าจะรับร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือไม่นะคะ โดยผู้เสนอนะคะจะต้องชี้แจงเหตุผล เมื่อชี้แจงเหตุผลแล้วเสร็จนะคะ ก็ให้สมาชิกเนี่ยอภิปราย และยึดถือเอาเสียงข้างมากจากสมาชิกที่มาประชุมกึ่งหนึ่งของแต่ละสภานะคะ 2 วาระที่ 2 นะคะ ก็คือเป็นวาระที่พิจารณาเนื้อหาทีละมาตรานะคะ ก็จะสามารถแก้ไขข้อความใด ๆ ได้ เมื่อแก้ไขข้อความ หรือว่าแก้ไขตามความเหมาะสมเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ถือเอาเสียงข้างมากจากสมาชิกที่มาประชุมกึ่งหนึ่งของแต่ละสภานะคะ ต่อไปวาระที่ 3 นะคะ วาระนี้ไม่มีการอภิปรายใด ๆ ทั้งสิ้น และไม่สามารถที่จะแก้ไขใด ๆ ได้นะคะ ที่ประชุมนะคะจะต้องลงมติเห็นชอบหรือว่าไม่เห็นชอบนะคะ หากว่ารัฐสภาเนี่ยไม่เห็นชอบนะคะ ก็การร่างรัฐธรรมนูญประกอบการร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะคะ ก็จะเป็นอันตกไป แต่หากว่าการร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐสภาเนี่ยให้ความเห็นชอบนะคะ เมื่อรัฐสภาเนี่ยให้ความเห็นชอบ รัฐสภาก็จะ เสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ไปยังศาลฎีกา ศาลรัฐธรรมนูญ หรือองค์กรที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อให้ความเห็นภายในเวลา 15 วันนับตั้งแต่วันที่รัฐสภาเนี่ยให้ความเห็นชอบ แต่ในกรณีนี้นะคะ ในกรณีที่ไม่มีข้อทักท้วงใดๆ ภายในระยะเวลา 10 วันนะคะ ก็ให้รัฐสภาเนี่ยดำเนินการต่อไปได้ แต่หากว่า มีข้อทักท้วงนะคะ หรือว่า มีข้อขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็ต้องเสนอไปยัง รัฐสภาภายในระยะเวลา 10 วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะคะ หลังจากนั้นรัฐสภาเนี่ย ก็จะประชุมเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติให้แล้วเสร็จภายในเวลา 30 วันนะคะ นับตั้งแต่วันที่ รัฐสภาให้ความนับตั้งแต่วันที่ได้รับความเห็นนะคะ โดยให้นายกนะคะ โดยให้นายกเนี่ยรอ 5 วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะคะ เพื่อทูลกระหม่อม เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมทูลกระหม่อมนะคะ ให้แก่พระมหากษัตริย์ เพื่อลงพระปรมาภิไธยนะคะ มี 2 กรณีนะคะ สีเหลืองขอข้อเดียวกันนะคะ มี 2 กรณีด้วยกันนะคะ กรณีที่ 1 นะคะ กรณีสีชมพูนะคะ ก็คือ กรณีที่ไม่มีการส่งความเห็นไปยังศาลนะคะ ก็คือนายกเนี่ย ทูลเกล้าทูลกระหม่อม นะคะ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมต่อพระมหากษัตริย์ เพื่อให้ลงพระปรมาภิไธยภายในระยะเวลา 20 วัน นับตั้งแต่วันที่พ้นกำหนด 5 วันนะคะ กรณีที่ 2 นะคะ กรณี ที่ส่งความเห็นไป กรณีที่ส่งความเห็นไปยังศาลนะคะ เพื่อวินิจฉัยกรณีนี้มีผู้เสนอ 2 ฝ่ายด้วยกันนะคะ ก็คือ 1. สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกวุฒิสภา หรือว่าทั้งสองสภา โดยแต่ละสภานะคะต้องไม่น้อยกว่า 1 ใน 10 ของสมาชิกทั้งหมด เมื่อสมาชิกรัฐสภาผู้แทนราษฎรเห็นว่าการร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ มี ข้อความขัดแย้ง มีข้อขัดแย้งนะคะ ก็ เสนอต่อประธานสภา ประธานสภานะคะ ก็จะส่งความเห็นไปยังศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ก็จะแจ้งให้นายกทราบ โดยเร็วนะคะ ต่อไปนายกรัฐมนตรีนะคะ เมื่อเห็นว่าการร่างพระราชบัญญัติเนี่ย มี ข้อขัดแย้งนะคะ มีข้อขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็จะเสนอความเห็นไปยัง ก็จะส่งความเห็นไปยังศาลรัฐธรรมนูญนะคะ และแจ้งให้ประธาน สภาผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภาเนี่ยทราบทันทีนะคะ และ การพิจารณาวินิจฉัย การพิจารณาวินิจฉัยนะคะ การพิจารณาวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา 148 นะคะ ตามมาตรา 148 วรรคที่ 2 นะคะ ก็คือการพิจารณาการร่างพระราชบัญญัติ มาตรา 148 วรรคที่ 2 นะคะ ก็คือระหว่างที่พิจารณานะคะ นายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่สามารถที่จะ นำร่างพระราชบัญญัติเนี่ย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะคะ แก่พระมหากษัตริย์ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือ มาตรา 148 วรรคที่ 3 นะคะ เมื่อศาลวินิจฉัยว่าการร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยมีข้อขัดแย้งหรือว่าไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอันตกไปนะคะ ตามมาตรา 148 วรรคที่ 3 นะคะ ต่อไปมาตรา 148 วรรคที่ 4 นะคะ ก็คือเมื่อศาล วินิจฉัยว่าการร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยมีข้อขัดแย้งนะคะ หรือว่า ไม่เป็นสาระสำคัญนะคะ ข้อที่ไม่เป็นสาระสำคัญนะคะ ก็จะ เป็นอันตกไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เมื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายต่อพระมหากษัตริย์ภายในระยะเวลา 20 วันนับตั้งแต่วันที่ศาล วินิจฉัยนะคะ นายกนะคะ นายกก็จะทูลเกล้าทูลกระหม่อมต่อพระมหากษัตริย์ เพื่อให้ลงพระปรมาภิไธยภายในระยะเวลา 20 วัน นับตั้งแต่วันที่พ้นกำหนด 5 วันนะคะ ในกรณีที่พระมหากษัตริย์เนี่ยไม่เห็นชอบนะคะ ในกรณีที่พระมหากษัตริย์ไม่เห็นชอบนะคะ ให้มอบคืนให้แก่รัฐสภานะคะ หรือพ้น 90 วันไม่ได้คืนมาเนี่ย ก็รัฐสภาเนี่ยก็ต้อง ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ขึ้นมาใหม่นะคะ โดยการลงมติ ด้วยคะแนนเสียง ข้างมากของทั้งสองสภานะคะ แล้วก็นำไป ทูลเกล้าทูลกระหม่อมต่อพระมหากษัตริย์อีกครั้งนะคะ เมื่อพระมหากษัตริย์นะคะ ลงพระปรมาภิไธยนะคะ ก็จะประกาศในราชกิจจานุเบกษาและใช้เป็นกฎหมายได้นะคะ แต่หากว่าสีฟ้าพระมหากษัตริย์นะคะ ไม่ลงพระปรมาภิไธยนะคะ คืนภายในเวลา 30 วันเนี่ย นายกรัฐมนตรีนะคะ ก็จะ สามารถนำร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ย สามารถใช้ในราชกิจจานุเบกษาได้นะคะ ใช้บังคับเป็นกฎหมายเสมือนว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยลงพระบรมาภิไธยนะคะ ก็ขอจบการเสนอไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ